ขณะที่ทหารช่างเตรียมรื้อแล้วก็ซ่อมแซมบ้านนะครับในอำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัยนะครับที่ทรุดพังทั้งหลังนะครับ สภาพบ้านของนายอนพันธ์เขียวฤทธิ์ชาวบ้านหมู่เจ็ดตำบลท่าทองอำเภอสวรรคโลก จังหวัดสุโขทัยนะครับที่ถูกกระแสน้ำจากแม่น้ำยมกัดเซาะจนทรุดพังทั้งหลัง ทรัพย์สินที่อยู่ในบ้านได้รับความเสียหาย หลังจากที่พนังกั้นน้ำแม่น้ำยมนะครับขาดเมื่อต้นสัปดาห์ที่ผ่านมา ล่าสุดทหารกองบัญชาการช่วยรบที่สามและกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดสุโขทัย เข้าไปสำรวจความเสียหายร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับโดยจะดำเนินการปรับพื้นที่และรื้อซากบ้านออกก่อนที่จะทำการก่อสร้างบ้านหลังใหม่ต่อไปครับ
ตอนนี้ก็มีทหารเข้ามาสำรวจนะครับ ว่าจะสามารถที่จะรื้ออะไรออกได้บ้างเนี่ยครับว่า แต่ก็ต้องคำนึงถึงความปลอดภัยเพราะว่ากลัวบ้านจะถล่มลง
อือฮึแต่
ตอนนี้ก็เร่งดำเนินการที่จะ ไถดินนะครับไถดินเพื่อเพื่อเพื่อกลบตรงตรงหลุมที่มันเป็นคล้ายๆเป็นสระเลยครับที่มวลน้ำมันหมุนเอาดินซัดออกไปนะครับ
อืม ได้เก็บอะไรในบ้านบ้างคะเนี่ย
เก็บอะไรไม่ได้สักอย่างครับเก็บไม่ทันเลยครับตอนช่วงที่หนีก็คือได้แค่แค่ตัวกับเสื้อผ้าชุดเดียว อย่างปู่ก็ได้โฉนดที่ดินใบเดียวไป
ค่ะแต่ว่าถ้ามาดูภาพรวมนะคะความเสียหายอุทกภัยที่เกิดขึ้นที่สุโขทัยค่ะมีพื้นที่ได้รับผลกระทบ หก อำเภอ สามสิบ ตำบล หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ หมู่บ้านนะคะมีประชาชนได้รับผลกระทบ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ครัวเรือนค่ะพื้นที่การเกษตรเสียหาย หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ไร่